เต้มงคลกิตติ์บุกยื่นหนังสือจี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ฟันข้าราชการทุจริต แอบขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว เสียหายกว่า สามพัน ล้านบาท วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ อดีต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคไทยศรีวิไลย์และนางสาวภคอร จันทรคณา อดีต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์ เดินทางมายื่นหนังสือถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เรื่องขอให้ตรวจสอบการแอบขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม นอกระบบหรือเถื่อนนอกมติ คณะรัฐมนตรีกว่า ห้าถึงเจ็ด แสนราย เนื่องด้วยพรรคไทยศรีวิไลย์ได้รับการร้องเรียนจากข้าราชการผู้รักความถูกต้องว่า ขณะนี้มีบริษัทจัดหางานจำนวนหนึ่ง ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ร่วมมือกับคนใกล้ชิดบ้านใหญ่ คนสนิทรัฐมนตรี ข้าราชการประจำระดับสูงของกระทรวงแรงงาน แอบขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนอกระบบ เพิ่มเติมกว่า ห้าถึงเจ็ด แสนราย คิดหัวละ สี่พันห้าร้อย บาท เก็บจากโรงงานต่างๆที่รับแรงงานต่างด้าวเข้าทำงาน วงเงินทุจริตฟอกเงินร่วม สามพัน ล้านบาท ผ่านบริษัทจัดหางานกว่า สิบห้า แห่ง ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นผลเสียต่อความมั่นคงระหว่างประเทศ เป็นการแสวงหาผลประโยชน์ในหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งเป็นภัยอย่างร้ายแรงอีกทั้งยังเป็นความผิดมูลฐานการฟอกเงิน ดังนั้นพรรคไทยศรีวิไลย์จึงเรียนมายังพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ขอให้ตรวจสอบการแอบขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว พร้อมดำเนินการยึดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้อง เพราะมีความผิดมูลฐานว่าด้วยการค้ามนุษย์และฟอกเงิน
เนื่องจากเมื่อวานนี้ไปที่คปภ.เกี่ยวกับเรื่องประกันเถื่อนนะครับ ประกันเถื่อนหมายความว่า คือออกกรมธรรม์ปลอม แล้วก็เอาเปรียบพี่น้องแรงงานต่างด้าวเอาเปรียบบริษัทเอกชนที่รับแรงงานต่างด้าวเข้าไปทำงานแล้วก็เอากำไรเยอะเพื่อเอาไปจ่ายค่าสินบนให้กับข้าราชการประจำแล้วก็นักการเมืองนะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องที่สองก็คือจากเดิมทีเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยรับแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีลาวพม่ากัมพูชาแล้วก็เวียดนามแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นชาวเมียนมาซะเยอะนะฮะแล้วช่วงนี้เกิดการสู้รบระหว่างเมียนมาแล้วก็รัฐอิสระต่างๆในเมียนมาเนี่ยจึงทำให้เกิดการข้ามแดนมาเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะแบบผิดกฎหมายแล้วก็เข้ามาวันหนึ่งเยอะมากพอสมควรนะฮะ ณ ปัจจุบันแรงงานต่างด้าวของประเทศไทยมีประมาณหลายล้านคนด้วยกันนะฮะมีทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายนะครับแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลเองเนี่ยก็รับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานแบบถูกกฎหมายจำนวนพอสมควรแล้วขณะนี้มันหมดอายุซึ่งจะต้องต่อ วีซ่าต้องต่อใบอนุญาตทำงาน อีกครั้งหนึ่งซึ่งช่วงช่วงประมาณกรกฎาคมเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกหกเนี่ยทางครม.มีมติในการที่จะ เขาเรียกผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวเนี่ย ที่เขาหมดอายุในการต่อใบอนุญาตต่อ work permit visa พวกนี้ที่อยู่ไม่ครบสี่ปีเนี่ยเขาก็ออกมติครม.ไว้ว่าให้นายจ้างบริษัทจัดหางานแล้วก็แรงงานต่างด้าวเนี่ย เข้ามาบันทึกข้อมูลที่กรมการจัดหางานภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหก ตามมติครม.เดิมเนี่ย มอบให้ประมาณสักไม่เกินหนึ่งล้านคนหรือประมาณหนึ่งล้านเศษๆนะฮะหนึ่งล้านเศษๆซึ่งต้องดำเนินการให้เสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกเป็นไปตามมติครม.แต่พวกนี้เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีการทำ ต่อวีซ่าจะมีการทำ work permit เนี่ยพวกนี้จะอยู่ได้ถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับคือมติครม.เนี่ยคือทำให้แค่หนึ่งล้านคนเท่านั้นแต่ณปัจจุบันเนี่ย หลังจากมติครม.ผ่านไปจบเนี่ย นะครับมีการดำเนินการของบริษัทจัดหางานเนี่ย ประมาณเกือบเกือบสามร้อยบริษัทด้วยกันมีทั้งหมดประมาณ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดบริษัทด้วยกันบริษัทจัดหางานที่ดำเนินการไอ้หนึ่งล้านคนนี้นะครับแต่ณปัจจุบันมีบริษัทจัดหางานประมาณสิบห้าบริษัทนะครับที่มีการ ขึ้นทะเบียนแรงงานจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่รับแรงงานต่างด้าวเข้ามาโดยผิดกฎหมายแล้วก็ไม่สามารถบันทึกทันตามมติครม.เดิมล้านคนตอนนี้มียอดจำนวนประมาณเกือบ เจ็ดแสน คนด้วยกัน นะฮะอันนี้คือเรียกว่านอกเหนือจากมติครม.เขาเรียกว่าเป็นการ ขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบแบบเถื่อนนอกมติครม.จำนวนกว่า ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน คนด้วยกันโดยการเก็บเงินคนละประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ถ้า เจ็ดแสน คนก็ประมาณ เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด ก็ประมาณสักสามน่าจะประมาณ สามพัน ล้าน สามพัน ล้านฮะอันนี้เป็นเงินนอกระบบเป็นการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวโดยทางกรมการจัดหางานโดยกระทรวงแรงงานเนี่ยปกติหนึ่งล้านคนเขาก็จะมีรหัสในการลงทะเบียนให้บริษัทจัดหางานให้นายจ้างเป็นคนขึ้นทะเบียนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพใบอนุญาตเก่าวีซ่าเก่าอะไรพวกนี้เขาจะดำเนินการหมดแต่นี่เป็นการดำเนินการนอกมติครม.ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเนี่ย จะสังเกตว่ามีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน สามกลุ่มใหญ่ๆที่ดำเนินการนอกระบบนะครับคือกลุ่ม ทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ ห้าถึงเจ็ด แสนคน หัวละประมาณ สี่พันห้าร้อย ก็ประมาณ สามพัน ล้านบาทวงเงินทุจริตนะฮะเรียกว่าการค้ามนุษย์หรือเรียกว่าการฟอกเงินนะฮะมีสามกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่ม กลุ่มบ้านใหญ่ อักษรย่ออักษรอักษรย่อว่า เอ็น นะฮะกลุ่มบ้านใหญ่ ใช้นายใหญ่ ประสานงานไปยังจังหวัดใหญ่ๆที่เป็นบริษัทจัดหางานในสองร้อยเก้าสิบเอ็ดบริษัทจัดหางาน อยู่ในกลุ่มนี้ประมาณสัก น่าจะไม่เกิน น่าจะไม่เกิน สี่ห้า บริษัทด้วยกันกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าบ้านใหญ่ เอ็น ใช้นายใหญ่เป็นคนไปจัดการ กับบริษัทจัดหางานบริษัทจัดหางานเนี่ยเขาจะได้รหัสพิเศษ ในการลิงก์เข้าสู่ระบบ ของกรมนะลิงก์เข้าสู่ระบบของกรมแล้วก็บันทึกไว้บันทึกไว้ อันนี้กลุ่มนี้อาจจะประมาณสัก หนึ่งแสนคน หนึ่งแสนคนหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนกลุ่มที่สองคือกลุ่มอาเจกนะฮะกลุ่มอาเจก กลุ่มอาเจกเนี่ยเป็นลูกน้องของนักการเมืองคนหนึ่งที่ทุจริตคลองด่าน ที่ทุจริตคลองด่านนะฮะอาเจกชื่อว่าอาเจกถ้าคนในกรมจะรู้จักกันดีว่าอาเจกคือใคร อาเจกเนี่ย เป็นลูกน้องของพีใหญ่ พีใหญ่ผมไม่ทราบว่าเป็นใครนะ แต่ถ้าในกระบวนการทุจริตเขาจะรู้จักว่าไอ้พีใหญ่นี่คือใคร พีใหญ่ให้อาเจกเป็นเด็ก เด็กนักการเมืองที่ทุจริตคลองด่าน แล้วก็ มีบริษัทในเครือข่ายจัดหางานเนี่ย จะอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบน น่าจะประมาณสัก สี่ห้า บริษัทด้วยกัน ที่ได้รับรหัสลับในการลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวนอกระบบ นอกระบบหรือเรียกว่าแรงงานเถื่อนนะฮะอันนี้กลุ่มนี้น่าจะประมาณสักแสนกว่าคน แสนกว่าคนแสนกว่าคนก็สามแสนละแต่กลุ่มบนเนี่ยกลุ่มใหญ่สุด กลุ่มบนคือกลุ่ม P เล็กนะฮะกลุ่มมิสเตอร์ P เล็กนะฮะกลุ่มนี้จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ บริษัทนะฮะ เจ็ดถึงสิบ บริษัทของแรงบริษัทจัดหางานที่ได้รหัสลับในการลงทะเบียนขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวเถื่อน กลุ่มนี้จะประมาณสักสามแสนกว่าคน สามแสนกว่าคนสามแสนกว่าคนถ้าสามแสนคูณกับ สี่พันห้าร้อย ก็ประมาณพันกว่าล้าน ถูกว่าพันกว่าล้านเกือบเฉียดสองพันล้านกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่มากนะครับ กลุ่มใหญ่มากเพราะฉะนั้น กลุ่มบ้านใหญ่ N กับกลุ่ม P ใหญ่เนี่ย เพิ่งมาทำ นะฮะแต่กลุ่ม P เล็กเนี่ยทำมานานแล้ว ทำเป็นอาชีพนะฮะทำเป็นอาชีพกลุ่ม P เล็กเนี่ย จะฝากเงินอ่าจะฝากเงินไว้บรรดาคนใกล้ชิดนะฮะที่เป็นอิสตรีประมาณห้าคนด้วยกัน นะฮะอิสตรีห้าคนด้วยกันเพราะฉะนั้นการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินจะไม่เจอเพราะว่า คนนี้ไม่ได้เก็บเงินไว้ที่ตัวเองนะครับ วันนี้ผมก็เลยมายื่นให้กระทรวงยุติธรรมโดยท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เป็นคนดำเนินการตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน แล้วก็ตรวจอายัดของกลางทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้ผมจะปรึกษากับท่านทวีสอดส่องเป็นการภายในส่วนตัวอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าจะดำเนินการอย่างไรในการจับขบวนการ ค้าแรงงานเถื่อนหรือเรียกว่าค้ามนุษย์นะฮะค้ามนุษย์ วงเงินประมาณ สามถึงสี่ พันล้านเนี่ยต่อปี เงินเหล่านี้จะเอาไว้ทุจริตซื้อเสียงเลือกตั้งในครั้งหน้า ในครั้งหน้า อันนี้คือข้อมูลโดยสังเขปของการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนอกระบบ นอกมติครม.เพราะฉะนั้นแรงงานพวกนี้จะไม่เป็นแรงงานต่างด้าวถ้ามติครม.ออกไว้ประมาณไม่เกินสองล้าน ก็พวกนี้ก็จะเป็นแรงงานในระบบไม่ใช่นอกระบบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนที่ฟังอยู่อ พอสังเขปเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เป็นกระบวนการใหญ่ก็ต้องมอบให้ท่านทวีสอดส่องเป็นคนดำเนินการขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ